โค้ชหนิงสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะคะ วันนี้นะคะโค้ชหนิงจะมาสั้นๆอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะ ถูกลอตเตอรี่หรือเปล่า ถูกรางวัลที่หนึ่งไหม ถูกรางวัลที่หนึ่งกันไหมนะคะ โค้ชหนิงก็จะเปรียบเทียบนะคะว่าการที่คุณจะถูกรางวัลเนี่ย ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็เหมือนกับการที่คุณฉีดวัคซีนนะคะ แล้วคุณ เจอเหตุร้ายนะคะ อาจจะเสียชีวิตเหมือนกันค่ะ เปรียบเสมือนนะคะ การที่คุณนะคะ ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เหมือนกับการที่คุณฉีดวัคซีนอะแล้วคุณไม่เป็นอะไร มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ได้กล่าวเอาไว้นะคะ คนนี้ก็มองว่าเฮ้ยมันจริงนะ หลายๆคนแบบว่าเครียดกังวลนะคะ เรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้คนนี้ก็จะมาชวนนะคะ ชักชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มีความหวังแล้วก็มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยกันนะคะ คนนี้จะบอกว่าประเทศไทยตอนนี้นะคะ ยอดที่สะสมตอนนี้ก็คือ 100,000 คนแล้วนะคะ ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คนที่หายเป็นปกติแล้ว 65,000 เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็คือ 35,000 นะคะ ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ แล้วก็ดูแลนะคะ คุณหมอพยาบาลทีมงานนะคะ ช่วยกันดูแลกันอยู่นะคะ และผู้ที่เสียชีวิตสะสมตอนนี้นะคะ คือ 589 คน 589 คนนะคะ แต่ฟังทีนี้นะคะว่า เฮ้ย คนที่ฉีดวัคซีนตอนนี้ 2,200,000 คน และนะคะ ยังไม่มีคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ คุณเทียบดูนะคะ คนที่ติดเชื้อ 100,000 ตายไป 5,809 500 นะคะ 89 คนนะคะ แต่คนที่ฉีดวัคซีน 2,200,000 คน คนไทยนะคะ ยังไม่มีใครเสียชีวิต คุณคิดดูนะคะว่า เฮ้ย อะไรมันปลอดภัยกว่ากัน อะไรทำอะไรมันถึงจะมีความหวังมากกว่ากันนะคะ คุณลองคิดลองเทียบดูนะคะ วันนี้คนอีกก็เลยจะมาชักชวนนะคะ เชิญชวนนะคะว่าให้เรานะคะฟิตร่างรอสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะรอฉีดวัคซีน เพื่อที่จะร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ หมู่ร่วมกัน ภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันคนนี้จะบอกว่ากลุ่มคนที่เสียชีวิตนะคะ 589 คนนะคะ นั่นคือส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัวนะ คือเบาหวานความดันนะคะ เป็นมะเร็งโรคปอดเรื้อรังนะคะ และ หลายๆโรคที่กล่าวมานะคะ เริ่มต้นจากโรคอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นอะไร การที่คุณสร้างภูมิคุ้มกันส่วนตัว ก็คือการที่คุณดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ นั่นคือ ทางที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ หนึ่งเลยนะคะ นั่นคือการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ส่วนตัวส่วนบุคคลของคุณนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ รักษาสุขลักษณะของตัวเองนะคะ และรอวัน อะไร รอวันที่จะฉีดวัคซีนค่ะ เฮ้ย มันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ คุณดูประเทศจีนนะคะ ดูตัวอย่างประเทศจีนนะคะ ตอนนี้เขาเปิดคอนเสิร์ตกันได้แล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาฉีด ซีโนแวค ซีโนแวคนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ เขาส่ง สวัสดีค่ะพี่ยงยุทธ ที่ตอนนี้นะคะ เขาส่งมานะคะ สมทบให้กับทางไทยนะคะ ซีโนแวคนะคะ ผลการ test ทดลองนะคะ จากกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนไปของคนไทย 2,200,000 คนนะคะ ซีโนแวคสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ถึง 99% ส่วนแอสตราเซเนกานะคะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ถึง 97% วันนี้นะคะมาชักชวนคนนี้มาชักชวนโดยเฉพาะเลย หลายๆคนกังวลนะคะ การฉีดวัคซีนนะคะ หลายๆคน เครียดกับข่าวที่บางทีก็เป็นข่าวที่ไม่จริงนะคะ มันก็จะมีอยู่ว่อนเน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นคือให้คุณเทียบดูนะ ตอนนี้ไทยฉีดวัคซีนไป 2,200,000 ยังไม่มีใครตายเพราะวัคซีน คนไทยติดเชื้อสะสม 100,000 แต่มีคนเสียชีวิตไปแล้ว 589 คน คุณลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ชั่งน้ำหนักดูว่า เฮ้ย ทางไหนวะ คือทางรอดของเรา ทางไหนวะที่จะทำให้เราอะ กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ คือการอะไร คือการที่เราร่วมกันนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ นั่นคือ ฉีดวัคซีนค่ะ การฉีดวัคซีนจะช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ และคุณต้องมีความหวัง คุณต้องมีความหวัง เราต้องมีความหวังเพื่อที่คุณจะก้าวผ่านความกลัว เราต้องมีความหวังเพื่อที่เรานะคะ จะ ดำเนินชีวิต ให้เป็นปกตินะคะ หลังจากที่เราเนี่ยร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันแล้วนะคะ ก็คือไปฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเหมือนประเทศจีนนะ เขา เล่นคอนเสิร์ตกันแล้ว ไม่เริ่มไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะคะมีการจัดงานสังสรรค์ต่างๆนานาเฮ้ยเราอยากกลับมาเป็นเหมือนอย่างนั้นไหมอะ เราต้องมีความหวังและ โค้ชหนิงเชื่อว่าความหวังของเรานะคะจะก้าวผ่านความกลัวทุกสิ่งอย่างไปเลยทุกสิ่งอย่างไปเลยนะคะเพื่อที่เราอะ กลับมาใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมอะ จริง อะ โค้ชหนิงก็จะมาชวนเพิ่ม ฟิต ภูมิคุ้มกันของตัวเองไว้ก่อนนะคะเพื่อที่เราเวลาเราร่างกายเรา พร้อมที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยคือผลเอฟเฟกต์มันก็จะน้อยลงถูกไหม เขาจะมีนะคะวิธีการปฏิบัติตัวนะคะก่อนที่คุณจะไปฉีดวัคซีน พักผ่อนให้เพียงพอ อย่ากินยานู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะคะแล้วก็ฟิตร่างกายวันนี้โค้ชหนิงก็จะมาชวนให้ฟิตร่างกายนะคะเพื่อที่จะรอฉีดวัคซีนแล้วเราก็มาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยกันค่ะมา เริ่มเลย ตัวอย่างนะคะตัวอย่างคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะก็พี่สาวโค้ชหนิงเองเลยนะคะฉีดมาแล้วครบ2เข็มนะคะตอนนี้ก็ยังทำงานร่างกายก็ยังฟิตอยู่นะคะ ยังเป็นปกติ ก็ฉีดมาจะครบเดือนแล้วนะฉีดครบ2เข็มแล้วด้วย เราแบบ เห็นตัวอย่างเอาแบบคนใกล้ตัวเนาะ เขาฉีดมาก็ปกตินะคะ ถ้าเราไม่สร้างภูมิคุ้มกันหมู่อะ เราแบบสมมติเรากลัวใช่ไหมและเราไม่สามารถที่จะ ข้ามผ่านความกลัวมาได้อะเราก็เลี่ยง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 ที่จะไม่ฉีดใช่ไหม ถ้าเราเลี่ยงที่จะไม่ฉีดเนี่ย แล้วคนอื่นเขาฉีดไปแล้วเนี่ยเวลาแบบว่าเจอไวรัสใช่ไหม คนอื่นอ่ะเขาได้รับเชื้อไปแล้วเขาก็มีภูมิคุ้มกันแล้วไงแต่คุณอ่ะ ไม่ได้ฉีดใช่ปะก็ไม่มีภูมิคุ้มกัน คุณอ่ะ คุณด้วย ร่างกายที่แบบว่ายังอาจจะยังวัยรุ่นอยู่ คุณก็อาจเอาเชื้อ ไปติดให้กับคนที่อ่อนแอกว่า คนที่เขามีโรคประจำตัวอย่างเงี้ย เราจะกลายเป็นพาหะไปเลยนะ คุณคิดดู ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันหมู่ใช่ไหมเราก็ คนอยากให้ทุกคนนะคะมีความหวังนะคะว่า เราจะกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ไม่ยากค่ะ ตอนนี้ ยังไม่ได้ฉีดใช่ไหม ก็สร้างภูมิคุ้มกันตัวเองค่ะ ฟิตรอฟิตรอ ฟิตรอฉีดวัคซีนนะคะ เวลาฮูปนะก็ให้เก่งหน้าท้องไว้ด้วยนะ ให้เก่งหน้าท้องไว้ด้วยนะ คือเห็นแบบโยกโยกอย่างนี้ใช่ไหมมัน คือมันได้เหงื่อนะ <laughs> ตอนนี้เหงื่อไหลแล้ว นี่เหงื่อไหลมากเลยด้วย หลายคนบอกเอ้ย ไม่ฮุบได้ไหมฮุบไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยาก ไปซื้อมาเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นค่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น คุณอาจจะถนัดวิ่งใช่ไหม วิ่งก็ได้นะวิ่งให้อยู่ในแอเรียบ้าน เราไม่ต้องออกไปวิ่งที่ไหนหรอกที่ไปเจอผู้คนมากมายนะคะแล้วก็วิ่งวิ่งอยู่บ้านนั่นแหละ เหยาะๆไปอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าพื้นที่จำกัดมากก็ โยคะค่ะ เปิด YouTube แล้วก็เล่นตามผู้หญิงผู้ชายเล่นได้หมดนะโยคะ มีประโยชน์แล้วก็ได้แบบกล้ามเนื้อได้เหงื่อได้สมาธิ นะคะคุณจะตัดความ ฟุ้งซ่านออกไป เพราะมันต้องใช้สมาธิ นะ ก็โค้ชหนิงนะคะก็ อยากให้แบบว่า ทุกๆคนนะคะสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวเองก่อนนะคะเพื่อที่จะฟิตรอเพื่อที่จะรอวัคซีนนะคะเพื่อที่เราจะร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยกันนะคะโค้ชหนิงอยากให้ทุกคนนะคะมีความหวัง มีความหวังนะคะ มีความหวังว่าเราจะต้องก้าวผ่าน วิกฤต ไวรัสร้ายไวรัสโหดอันนี้นะคะไปให้ได้นะคะโค้ชหนิงมั่นใจว่าอย่างนั้นนะคะขอให้ทุกคนนะคะ ร่วม มือกันนะคะร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนค่ะวันนี้โค้ชหนิงก็ลาไปก่อนนะคะเหงื่อออกแล้ว แล้วก็ตะวันเริ่มตกแล้วนะคะเดี๋ยวจะมืดกันเปล่าๆนะคะก็แม่สวัสดีค่ะคุณแวว เป็นไงวันนี้ โดนไหมเลข <laughs> สวัสดีค่ะคุณธริชานะคะแล้วก็สวัสดีพี่ยงยุทธด้วยนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วดียังไง เจอกันเลยฮะ See you บ๊ายบายค่ะ